เอาละครับ ตอนนี้เรากำลัง ปรับ ปรับหน้าดินนะฮะเพื่อเราจะทำบ่อกุ้งนะครับ ตอนนี้ พื้นที่นี้ก็ราวๆ เจ็ดแปดไร่นะฮะ ที่ผมทำโครงสร้างคร่าวๆไว้โดยใช้รถไถนะฮะ ทำเป็นโครงเป็นแนวให้เขา ถนนเมนด้านหลังเนี่ยผมทำไว้สิบเมตรนะฮะ สิบเมตร แล้วล่อง ล่องตรง ล่องตัววีเนี่ย ลึกเมตรห้าสิบ บางช่วงก็เป็นหลังเต่า เราจะไม่ทำเป็นขั้นบันไดทำเป็นช่วงเป็นหลังเต่าเลย ให้ ให้มันมีมีพื้นที่ที่ว่า สัตว์มันขึ้นมาอาบแดดได้ หรือว่า พื้นที่ที่ว่า สัตว์มันจะมาเล่นมาเที่ยวนะฮะ ผมอาจจะหมุนกล้องเร็วนะนี่คือ นี่คือแอเรียของเราประมาณ เจ็ดแปด ไร่ด้านนี้คือขอบ ถนน ตัวขอบถนนเนี่ย ผมดันดินเสริมเข้าไปนะฮะ เสริมจากขอบถนนจากแนวเขตของถนนเนี่ยห่างออกมาอีกประมาณ สามถึงสี่ เมตรเพื่อว่า โอกาสข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าหรือว่าผู้ใด มีกิจการเป็นโฮมสเตย์หรือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย รถมันก็จะจอดเสียบเข้าข้างไหลทางได้โดย ถนนหลักไม่ได้กีดขวางการจราจร <coughs> ตอนเนี้ย ถนนที่ผมเดินอยู่เนี่ยตรงเนี้ยบริเวณเนี้ย ใช้รถไถครับทำ ก็ขึ้น ได้สูงประมาณหนึ่งเมตร แต่ชั้นต่อไปเนี่ยมันเป็นดินเหนียว ใบมีดรถไถเนี่ยมันทำไม่ได้ มันติดใบมีดมันดันไม่ไปไม่มา มันจำเป็นต้องใช้แมคโครต้องใช้เครื่องมือหนักเป็นหลัก ในชั้นชั้นดินเหนียวนะฮะและจะถ้าจะปรับแต่งให้สวยงามจริงๆก็ต้องเป็นแมคโครเพราะฉะนั้น นี่คือ ที่มาของบ่อเลี้ยงกุ้ง แล้วก็ ก็คือเป็น สวนผสมเป็นทั้งบ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาซิว อ่าตลิ่งหรือว่าไหลของมันเนี่ย ก็จะปลูกต้นอินทผลัมก็จะนำต้นอินทผลัมที่มีอายุแล้ว ต้นใหญ่แล้วเอามาปลูก เพราะว่า อีมุมตรงป่ากล้วยที่เรามองเห็นเนี่ยจากรถแมคโครไปเนี่ยตรงนั้นนะครับมุมนั้นตรงต้นพุทรา เป็นขอบสระของเราเราจะ เอาโซลาร์เซลล์ตั้งตรงนั้น สูบน้ำเป็นระบบหมุนวนสูบเข้าด้านนี้ วนเป็นรูปตัวยู วนไปทางรถไถนะเห็นไหมฮะจะมีต้นพุทราอยู่แล้วก็จะเจาะท่อข้ามถนนไปฝั่งนู้นเป็นสระน้ำขนาดห้าไร่ เราจะทำน้ำระบบหมุนวนเพื่อจะล่อสัตว์ทุกชนิดขึ้นมาบนบก แล้วเราก็จะมาดักจับเอาที่นี่แม้กระทั่งแม่พันธุ์กุ้งเราก็จะใช้ระบบน้ำวนใช้น้ำไหลเป็นหลัก ปลาทรงปลาซิวเราก็จะไม่ลงไปดักที่บ่อเราจะใช้วิธีการ จำลองแบบธรรมชาติเพื่อ <coughs> เพื่อให้สัตว์ มันได้เรียนรู้และเข้าใจว่าเออธรรมชาติมันเป็นยังไง สำหรับ บ่อที่จะเลี้ยงกุ้งฝอยและปลาซิวหรือปลาชนิดต่างๆนี้จะเป็นบ่อดิน หลังจากเราตากดินไปได้ระยะหนึ่ง เราจะต้องเอาปูนขาวมาโรยแล้วก็ มีปูนขาว มีขี้ควายมาปรับสภาพดินเพื่อให้เกิดแพลงก์ตอนเกิดอะไรต่างๆส่วนที่มีความลึกเราทำลึกประมาณ <coughs> เมตรห้าสิบนะฮะ แล้วก็จะมี บ่าเป็นหลังเต่าสไลด์ให้น้ำมัน
เอาสูงขนาดเนี้ยเนาะ
เออเยี่ยม เนี่ยอ่าบางส่วนเราก็จะทำให้สูงเพื่อว่า ให้มันเกิด ให้เกิดความแตกต่างสำหรับ สำหรับสัตว์ ที่มันจะมา ผมว่าเดี๋ยวน้ำก็ซึมออกนะเนี่ย
เปียกนะดินตรงเนี้ยเปียก
น้ำออกแน่
ดูดินติดปุ้งกี่เลย
<laughs> นั่นแหละ
เอาเอาสูงขนาดเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยนะ
อ่าใช่เพราะว่าผมขุดเองก็ได้
แล้วก็ กว้างกว้างกว้างสักขนาดนี้
เออ ถ้ามันไม่พอเดี๋ยวเราใช้จอบได้
อ่าเอาเอาความกว้างก็ทุกคนทุกคนนี้เนาะ
ครับ ครับเอากว้างๆหน่อยกันกะว่ามันไม่พังไม่ทรุดอ่ะประมาณนั้น
โอเคครับผม ครับผม
ตามความเข้าใจผมก็ไม่เข้าใจ
ได้ได้
เออ
แล้วแต่เฮียสั่งเฮียตรงถูกใจตรงไหนแล้วสั่งลงเลย
อ่ะถูกอย่างเงี้ยถูก
ครับผม
ตลิ่งแบบนี้ก็สวย เนี่ยครับ ก็ ถนนเมนด้านหลังนี่สิบเมตรนะฮะ ไหลตลิ่งเนี่ยตรงเนี้ยที่ผมเห็นอยู่เนี่ย ตรงนี้ก็จะประมาณสองเมตร ผมจะทำไว้เพื่อ ปลูกต้นอินทผลัมครับแนวเนี้ย และ ในช่องว่างระหว่างต้นอินทผลัมเราก็จะปลูก พืชผักที่มันเกี่ยวเนื่องกับ กับการ อ่าปรุงอาหารตั้งแต่กุ้งฝอยปลาซิว หรืออะไรฮะผักอีตู กะเพราโหระพา ตะไคร้ใบมะกรูด ข่าที่ตลิ่งแถวเนี้ยเราก็จะปลูกครับ ปลูกเพื่อ ปลูกเพื่อ เป็นพืชข้างเคียง แล้วก็จะมีกล้วย มีหน่อไม้ มีอะไรต่างๆที่มัน สามารถจะสร้างเป็นรายได้ได้เราก็ต้องทำนะฮะ ซึ่งผมจะปลูกไว้บริเวณนี้ อันนี้ร่อง ร่องนี้ กว้าง ความกว้างจริงๆอ่ะสามเมตร แต่พอมัน slope ลงไปแล้วเป็นรูปตัววีครับ ตีนของมันจะเหลือประมาณหนึ่งเมตรซึ่งระยะหนึ่งเมตรเนี่ยผมว่าการบริหารจัดการมันจะง่ายที่สุด เพราะว่าถ้าเราเอากว้างกว่านี้มันจะยุ่งยาก ในการบริหารจัดการ ส่วนตลิ่งตรงนี้ก็พอเหมาะฮะ ขึ้นมาสูงระดับนี้แล้วก็ทำให้น้ำล้น อันนี้ผมก็จินตนาการเอาเองนะว่าว่าว่ามันจะดีหรือไม่ดีผมก็ไม่รู้ <coughs> เพราะ เราก็ไม่มีประสบการณ์ ในด้านนี้เท่าที่ควรแต่ที่เราได้ข้อมูลมาเนื่องจากว่าเราดูที่ YouTube เป็นหลักเราก็เลย ดูคลิปจาก YouTube หลายๆเจ้าที่เขาทำ ทำ บ่อเลี้ยงกุ้งปลาซิวลักษณะเนี้ย ผมก็เลยต้องจำลองแบบเข้ามานะครับนี่นี่คือที่มาว่าทำไมเราถึงต้องทำลักษณะนี้ครับ ครับผมครับ ตอนนี้ไม่รู้คลิปมันได้ยาวเท่าไหร่ละ กี่นาทีแล้วก็ไม่รู้ แสงมันจ้าเกิน เดี๋ยวผม ต้องไปตัดคลิปออกอีกที ถ้าหาว่าเวลามันเกินนะฮะ อันนี้นะฮะ ตรงเนี้ย ตรงกอกล้วยตรงเนี้ยมันจะมีท่อข้ามถนนมา แล้วก็จะเจาะระบบน้ำข้ามมานี่เพื่อ สูบน้ำให้มันเป็นระบบน้ำวน สูบน้ำเข้าบ่อ วนเป็นรูปตัวยู เห็นสระน้ำไหมฮะเนี่ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะมีท่อน้ำ นะครับ กลับหน้า ดูคนภาคบ้าง เนี่ยท่อจะมาทางนี้เข้ามานี่ ร่องน้ำจะไปทางนี้ ไปทางรถแมคโครเป็นรูปตัวยู โค้งเข้าสระน้ำ อันนี้ ผมดูจากหลายๆคลิปเขาบอกว่าทำการเกษตรระบบเนี่ยมันดีเขาเรียกว่าระบบหมุนวน นะครับ ไม่รู้เวลามันได้กี่นาทีละ ผมละเบื่อ แสงมันไปไหนหมดไม่รู้เนี่ย นะครับ นี่นะฮะ กี่นาทีแล้วก็ไม่รู้เนี่ย